สวัสดีครับทุกคน วันนี้ยินดีพาทุกคนมาที่นี่เลยครับผม ถ้ำน้ำลอดนะครับผม สำหรับถ้ำน้ำลอดเขาแดงนี่ขึ้นชื่อในจังหวัดพัทลุงเลยก็ว่าได้ครับ ตอนนี้ประชาชนชาวจังหวัดพัทลุงแก่ๆ นะครับ สงขลา ยะลา ปัตตานีนี่คือมาหลั่งไหลกันมาที่นี่เลยครับผม สำหรับถ้ำน้ำลอดเขาแดงนะครับผม เป็นถ้ำห้องโถงขนาดใหญ่นะครับผม ระยะทางประมาณ 1 กิโลได้ครับผม บอกเลยครับ เข้ามาถึงคือบรรยากาศเย็นนี่ครับผม มีน้ำไหลบางช่วงนะครับผม มีน้ำไหลออกมาจากถ้ำนะครับผม แล้วก็นี่ครับ ภายในถ้ำยังมีพระนะครับผม มีพระประจำวันเกิดให้กราบไหว้บูชา แล้วก็ซิกเนเจอร์ที่นี่ก็คือเป็นพระพิฆเนศนะครับผม มีพระพิฆเนศให้กราบไหว้บูชา เราสามารถถอนดอกไม้ธูปเทียนข้างหน้ามาได้ครับผม แล้วก็มากราบไหว้พระพิฆเนศนะครับผม โซนนี้เพิ่งเปิดนะครับผม โซนนี้จะเป็นเหมือนกับใต้บาดาลครับผม มีพญานาคเลยต่อ สวยนี่ครับ สวยงามมากเลยครับ ภายในถ้ำ บอกเลยครับ อย่าเที่ยวแชร์อยู่กับพาลูกพาหลานครับ พาคนแก่ๆ นี่ มาถึงตกใจแน่นอนครับผม มาถึงเห็นถ้ำนี่คือบรรยากาศดีนี่ครับผม นี่เลยทุกคนเช็คๆ เลยครับ มากราบไหว้พระพิฆเนศ มาถ่ายรูปกัน คนนี่คือเยอะจริงๆ ครับผม เสาร์อาทิตย์นี่คือไม่ค่อยมีที่เดินครับผม เนี่ยเลยนะ เลยเราว่าคนเยอะจริงๆ ครับ สำหรับใครที่มาไม่ถูกนะครับผม ขี่มาจากตัวเมืองพัทลุงนะครับผม ข้ามเดินรถไฟมาประมาณ 1 กิโลนะครับผม แล้วจะเจอกับทางเข้าวัดนะครับผม มีป้ายตัวใหญ่ๆ เลยเขียนว่าทางไปวัดเขาแดงตะวันออกนะครับผม ขี่มาในซอย เข้ามาประมาณสัก 3 กิโลได้ แล้วก็จะเจอกับวัดเขาแดงตะวันออกนะครับผม ตรงนี้จะเป็นการปล่อยธูปประจำวันเกิดนะครับผม ซื้อธูปประจำวันเกิดแล้วก็มาจุดลอยสวยๆ